สวัสดีครับนักเรียนป.1 ที่น่ารักทุกคน เป็นไงบ้าง หลังจากที่ได้ไปท่องโน้ตไล่โน้ตพื้นฐานที่ครูก๊อตเคยให้ไปท่อง กี่ตัวครับ7ตัวใช่ไหม ท่องได้กันหรือยังเอ่ย วันนี้ครูก๊อตตามสัญญาครั้งที่แล้วที่ครูก๊อตบอกไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วว่า วันนี้ครูก๊อตจะหาโน้ตเพลงสนุกสนุกมาให้ท่องกัน นะ เพลง ที่ครูก๊อตจะให้มาท่องวันนี้ เพลงเมื่อกี้เลยที่ครูก๊อตตีแต่ว่าเรายังไม่ต้องเอาแบบเรายังไม่ต้องทำเหมือน ยังไม่ต้องทำเหมือนว่าตีได้เหมือนครูก๊อตท่องโน้ตให้ได้ก่อน นะถ้าท่องได้เดี๋ยวต่อไปจะทำได้เองนะ เพลงที่ครูก๊อตเอามาวันนี้คือเพลง เพลงอะไร เพลง เต้ยโขงก็คือเพลงเมื่อกี้ที่ครูก๊อตตีนั่นแหละเพลงเต้ยโขง นะเป็นเพลงที่มีความสนุก ค่อนข้างสนุกเร้าใจนะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าถึงเพลงที่จะไปท่องเพลง เต้ยโขงเรามาทบทวนโน้ตกันก่อนโน้ตพื้นฐานก่อน และเสร็จแล้วครูก็จะสอนท่องโน้ต นะพร้อมกันหรือยังเอ่ยเด็กๆถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย พร้อม ท่องไปพร้อมตามๆกับครูก๊อตเลยนะ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที ได้ไหม เอาอีกสักรอบหนึ่งเอาอีกสักรอบหนึ่งนะลูกนะพร้อม เดี๋ยวครูก๊อตขอใช้อุปกรณ์หน่อยจะได้ชัดๆพร้อมยังพร้อมนะ1 2 3โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โอเคนะ ทีนี้ เรามาเข้าเพลงกันหน่อยดีกว่าเพลงเต้ยโขง นะวันนี้ครูก๊อตมีโน้ตเพลงเต้ยโขงมาให้นักเรียนเอาไปท่องไปจำกันให้ได้นะเปิดเทอมเราจะได้มาต่อเพลงนี้กัน เพลงเต้ยโขงวันนี้ครูก๊อตอาจจะให้โน้ตทั้งหมด5ตัว5ตัวให้นักเรียนไปท่องเป็นการบ้าน โอเคไหม นะ เรามาเริ่มโน้ตตัวแรกกันเลยว่า มันคือโน้ตตัวอะไรในของกับเพลงเต้ยโขงเนี่ยมันคือโน้ตตัวอะไรคือเพลงคือโน้ตตัวแรกนะพร้อมกันหรือยัง1 2 3พร้อมนะ โน้ตตัวแรกของอันนี้ก็คือลอลิงคือตัวอะไรครับ ลาใช่ไหม ลา ท่องพร้อมครูก๊อต ลา ลาได้แล้วต่อไป ไม่ใกล้ไม่ไกลจากลา ซอนซอโซ่นี่คือซอน นะซอโซ่คือซอน โอเคไหมลูกต่อไป มอม้า มอม้าคือมี นะ มีลอลิงคือลา ลานะ คือโน้ตไม่ซับซ้อน ท่องง่ายนะต่อไปซอโซ่ ซอน ซอน จะเห็นได้ว่าเนี่ยโน้ตมันซ้ำไปซ้ำมานะลูกนะไม่ยากเลย เอาแค่ทีนี้เริ่มตัวแรกใหม่ ลา ลา ซอน ได้ไหมซอนทีนี้ท่องสองตัวพร้อมครูก๊อตนะ ลา ซอน ได้ไหมลูกอีกรอบหนึ่ง ลา ซอน โอเค ต่อไป ครูก๊อตขอ3ตัวรวดเลยแล้วกันนะลูกนะ มี มี ลา โอเคไหมอันนี้คือลา ต่อไป ซอน ซอน ทีนี้ลองท่องตั้งแต่ตัวแรก ลา ไปช้าๆลูก ซอน มี ลา แล้วก็ตัวสุดท้ายเราก็คือซอน อีกรอบหนึ่งนะครับเอาใหม่นะลา ซอน มี ลา แล้วก็ซอน โอเค ได้กันไหมเด็กๆไปท่องจำกันให้ได้นะลูกนะแล้วชั่วโมงต่อไปครูก็จะมาเพิ่มโน้ตให้อีก ครูก็จะมาเพิ่มโน้ตให้อีกแต่ว่า ต้องสัญญาก่อนว่าจะเก็บไปท่องไว้เป็นการบ้านจำให้ได้ใน5ตัวนี้ เข้าใจไหมลูก นะ ชั่วโมงต่อไปครูก็จะมาเพิ่มโน้ตให้ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย